สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเสือหลงสามเล่าในวันที่ 29 มิถุนายน 2565 นะครับ ครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับข่าวสถานการณ์ในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันและยิงกันเป็นประจำนะครับ วันนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ที่รัฐกะเหรี่ยงขาวนะครับ ที่เป็นกะเหรี่ยงกองกำลัง KNLA และ KNDO นะครับ ก็ได้มีการบุกฐานทหารพม่านะครับ ที่ได้เสริมกำลังเข้ามา ตรึงกำลังและยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั้น วันนี้ก็ถูกกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA และ KNDO ขึ้นไปบุกฐานทหารพม่า ได้มีการโจมตีกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าพยายามปกป้องฐานใหญ่ของกองทัพพม่าอยู่อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มีการยิงอาวุธหนักและปืนคอเข้ามาในพื้นที่ มีการปะทะกันนั้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วฐานทางเมียวดีก็ช่วยยิงเข้ามานะครับ ยิงอาวุธหนัก ยิงปืนคอที่ใช้รถยิงนะครับ เพราะว่ามาตกใส่ในพื้นที่ของเกาะกะเหรี่ยงนั้นเป็นจำนวนมาก และใช้ทางอากาศและเครื่องบินรบด้วยนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ เพราะว่าการยิงกันนั้นก็ไม่สามารถยุติได้นะครับ ก็ได้ทำให้พี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงและทั้งเด็กและผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะครับ ได้พลัดถิ่นและหนีการสู้รบกันเป็นจำนวนมากนะครับ หนีเข้าไปในไร่ข้าวโพดนะครับ ก็มีการเอาตัวรอดเป็นจำนวนมาก เพราะว่าฝ่ายพี่น้องกะเหรี่ยงนั้นได้หนีเข้าไปอยู่ที่ติดกับชายแดนไทยเช่นกันนะครับ ในวันนี้บางคนก็ได้หลบกระสุนอยู่ตามเก๊าไม้ และมีการหลบกระสุนตามไร่ต่างๆ แต่ฝ่ายกองกำลัง KNDO และ KNLA นะครับ พยายามโจมตีและยิงปะทะกับกองทัพพม่าที่พยายามลาดตระเวนตามหมู่บ้านของกะเหรี่ยงและหมู่บ้านของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ตั้งแต่เช้าวันนี้มีการเสริมกำลังและมีการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ฝ่ายกองทัพพม่านั้นก็กำลังและเสริมกำลังเข้ามา ข้างหลังก็ยิงอาวุธหนักปืนคอเข้ามาช่วยนะครับ แต่ฝ่ายพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับไล่หนีสงครามออกไปในหมู่บ้านหมดแล้วนะครับ มีกองกำลัง KNDO นะครับ ก็เข้าไปยิงทหารพม่าที่บุกรุกเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากครับ ครับ ฝ่ายกองทัพพม่าไม่พอใจที่ได้ถูกยึดฐานไปและได้ถูกเข้าไปล้อมฐานของกองทัพพม่านั้น เป็นจำนวนมากก็ได้เสียไปหลายฐานแล้วนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองกำลังสามกองกำลังได้ร่วมกันโจมตีกองทัพพม่าได้มีการเสียฐานไปให้ของกองกำลังกะเหรี่ยง ทางกองกำลัง KNDF ก็มีการสู้รบกันเช่นกันนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าก็มาเสริมกำลังทางกะเหรี่ยงแดงที่ลอยก่อนะครับ ก็ได้มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ที่รัฐกะเหรี่ยงก็ได้รับผลกระทบเรื่องของการสู้รบของทางพม่าได้เตรียมเข้ามาเปิดการยิงกันและเปิดสงครามอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าจะพยายามโจมตีให้ถึงที่สุดนะครับ ถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะว่าฝ่ายกองกำลังหลายๆกองกำลังได้ร่วมกันโจมตีกองทัพพม่าที่พยายามบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงแดงของกองกำลัง KNDF นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการขึ้นบนภูเขานะครับ ไปดักยิงและไปล้อมทหารพม่าที่ลาดตระเวนตามภาคพื้นดินจำนวน 89 นายนะครับ ก็ได้ถูกทางกองกำลัง KNDF นะครับ ก็ได้ยิงเสียชีวิตไป 4 รายและบาดเจ็บ 2 รายนะครับ ฝ่ายกองทัพพม่านั้น พี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงแดงก็ได้มีการหนีสงครามและการสู้รบเช่นกันนะครับ เพราะว่าพี่น้องกะเหรี่ยงแดงบางส่วนนะครับ หนีเข้าไปในรัฐฉาน บางส่วนก็มาทางแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่ได้หนีการสู้รบกันนี้ ฝ่ายกองทัพพม่าพยายามโจมตีทางอากาศนะครับ และทางภาคพื้นดินเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงแต่ละรัฐนั้นมีการเปิดสงครามอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าพยายามที่ดำเนินการต่อให้ถึงที่สุด กองกำลังติดอาวุธ หรือกองกำลังกะเหรี่ยง KNDF และ KNU KNLA KNDO นั้นได้เปิดสงครามกับทหารพม่าอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทหารพม่าได้ตึงเครียดและมีความกังวลอย่างหนัก เพราะว่าในพื้นที่ของกะเหรี่ยงแต่ละรัฐนั้นมีคำสั่งของกะเหรี่ยง KNU ให้กองทัพพม่าได้ถอนทัพออกในรัฐกะเหรี่ยงทั้งหมด แต่ว่าฝ่ายกองทัพพม่าไม่ยอมและได้มีการเปิดสงครามและใช้อาวุธหนัก ปืนคอและทางอากาศยิงอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพกะเหรี่ยงได้มีการดักยิงและเสริมกำลังตามหุบเขาต่างๆ ทำให้ทหารพม่าที่มาเสริมให้อาหารแนวหน้าในรัฐกะเหรี่ยงนั้นยากขึ้นลำบากนะครับ ถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้กังวลและตึงเครียดอย่างหนักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ฝ่ายกองทัพพม่าพยายามที่จะโจมตีให้ถึงที่สุดนะครับ พยายามเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์และทางอากาศเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงที่ติดกับชายแดนไทยนะครับ แต่ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNU KNLA ก็ได้ปกป้องพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงและรัฐกะเหรี่ยงของกองกำลัง KNU KNLA อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ฝ่ายกองทัพพม่าก็ยิงอาวุธปืนเข้ามาในฝั่งไทย ทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรในเขตไทยได้หลบกระสุนปืนของกองทัพพม่า ตามเก้าไม้ต่างๆ หรือตามไร่ตามสวนต่างๆนะครับ ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรที่ติดกับที่รัฐกะเหรี่ยงนั้นได้หนีการสู้รบออกมาในพื้นที่ไปก่อนนะครับ เรื่องของการทำเกษตรกรหรือไร่ข้าวโพดก็มีการหยุดทำไปก่อนนะครับ เพราะว่าได้เกิดการปะทะกันกับกองกำลังกะเหรี่ยง KNDO และ KNLA นะครับนี่ครับ การพยายามของทหารพม่าที่จะปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงในรัฐฉานไม่ว่ากลุ่มกองกำลัง PDF ที่ลุกขึ้นมา ขับไล่พวกเผด็จการทหารพม่าอยู่อย่างต่อเนื่องนั้น มีการพยายามที่จะปราบปรามและได้ล่าอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ ถึงมาในวันนี้ทำให้พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรทำมาหากินยากขึ้นทุกวันนะครับ เพราะว่าได้หนีการสู้รบและหนีการทำมาหากินและเรื่องของปากท้องนั้นจะไม่ค่อยมีเวลาทำมาหากินแล้วนะครับ ก็มีแต่การหนีสงครามและหนีการสู้รบกันอยู่เป็นประจำนะครับ ถึงมาในวันนี้ก็ในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงก็เช่นกันนะครับ ก็ได้มีการรบกันอย่างต่อเนื่อง ทางกองกำลังกะเหรี่ยงแดงและกองกำลัง PDF ร่วมกันโจมตีทหารพม่านั้นนะครับ แต่ทหารพม่าก็ไม่พอใจนะครับ พยายามที่จะเสริมกำลังและเข้ามาเปิดสงครามกับกองกำลังกะเหรี่ยงแดงและ KNDF ที่มีในพื้นที่ของในลอยกอนะครับในเวลาตี 3ได้มีพวกกบฏเมืองลายผู้ก่อการร้ายไล่เสริมกำลังเข้ามาในรัฐกะเหรี่ยงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ มีการเสริมขบวนรถและทางรถอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีวันทุกรถไม่ต่ำกว่า100กว่าคันนะครับ ที่จะพยายามเสริมขึ้นในรัฐกะเหรี่ยงแต่ละรัฐนั้น เพราะว่ามีการวางแผนให้ไปปราบปรามให้ถึงที่สุดนะครับ เพราะว่าเรื่องของการสู้รบและการปะทะกันนั้น ไม่สามารถยุติได้และไม่มีการพูดคุยและเจรจากันได้นะครับ ถึงมาในวันนี้ภายกองทัพพม่าก็ได้ตึงเครียดอย่างหนักนะครับ ครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศพม่าก็เลยมีการปะทะกันนั้น ผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ